ปกตินะครับผมต้องพูดว่าช่วงนี้คือช่วงของคุณบอมนะครับแต่ว่าคุณบอมก็อยู่แต่ต้นรายการแล้วคงไม่
ครับ ทุกช่วงเลยครับ
<laughs> ต้องพูดแล้วนะ
ไม่ต้องแนะนำกันแล้วนะ งั้นผมไม่รอช้าเลย
คุณไม่รอช้าพวกคุณมาเลยจัดเต็ม่
ไปเริ มกับแอปแบบนี้ก็มีด้วยครับ
แน่นอนครับ
อาทิตย์นี้เนี่ยเป็นแอปสำหรับคนรักสัตว์ครับ
ทำไมครับคุณมีแอปอะไรที่มันเกี่ยวกับรักสัตว์ยังไงฮะ
เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นเลี้ยงแมวครับวันนี้เราจะมาแล้วแนวน่ารักนิดนึงครับ
โอ้ หลายคนติดตามว่าแบบอยากเลี้ยงแมวใช่ไหมครับแล้วมันเดี๋ยว
ครับผมครับ บางคนเนี่ยอาจจะที่อยู่นะอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่อะไรลำบากเขาอาจจะไม่ให้เลี้ยงสัตว์
คุณพูดอย่างเงี้ยเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นแอปที่ดีแต่เดี๋ยวนี่มันช่วยแอปแบบนี้ก็มีด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็แอปแบบเลี้ยงแมวไม่ได้เป็นเลี้ยงแมวจริงครับแต่เดี๋ยวต้องไปดูครับเพราะว่าแมวนี้ไม่ใช่แมวไม่จริงธรรมดาครับมันเป็นแมวดิจิตอลครับแมวดิจิตอลที่ผายลมตลอดเวลาเลยครับ
มันเป็น สลอนลม นะครับแอปนี้คือชื่อ
นะครับ ชื่อว่า Fart Cat ครับ fart ของภาษาอังกฤษแปลว่าผายลมนะครับหรือตดนี่เองนะครับ
นะครับ ครับ
ครับ
น่ารักมากเลยผมชอบแอปนี้
แอปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ
เพราะว่าถ้ามีอะไรมากจะไม่ได้อยู่ในช่วงแอปแบบนี้ก็มีด้วยครับ
ก็ ครับ เล่นยังไงครับ
เริ่มต้นนะครับ
ผมต้องบอกหลักการก่อนนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้เราต้องเลี้ยงแมวด้วยการให้อาหารมันครับโน่นนี่สังเกตไหมแมวน่ารักไหมล่ะโอ้โหผมชอบมากเลยเห็นก็หลงรักแล้ว
นะฮะ
นะครับ
นะแมวเนี่ยมันจะขึ้นมาว่ามันอยากจะกินอะไรนะ
ปึ้งกินปลานะครับ
ใช่เราก็ต้องลากสิ่งที่มันต้องการจะกินเนี่ยขึ้นไปให้มันว่าดูมันยิ้มนี่โอ้โหผมเห็นนี่เคลิ้มเลย
นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่มีข้างล่าง
นะ
เนี่ยไม่ตรงนะครับก็เลยขอเลือกหมายหนึ่งปึ๊บ
ไม่มี กดท้อง refresh ได้
ปึ๊บนะฮะ
นะครับนี่มันตดน่ารักไหมโอ้โหผมชอบเลยอ่ะถ้าแมวจริงๆหน้าตาแบบนี้แล้วเป็นอย่างนี้นี่โอเคเลยนะคุณแก่
มันก็จะตดนะครับ
นะครับเราก็ต้องให้กินไปเรื่อยๆนะครับปึ้ง
ครับ ถ้ามันขึ้นมาแล้วเราช้าเราลากขึ้นไปช้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนสิ่งที่แมวอยากกินมันจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนใจเร็วนะครับแมวเนี่ยเราไม่รู้ใจมัน
ฮะ
นี่มันตดนะฮะ
อันนี้เป็นเรียกว่าสูตรพิเศษครับตดมหากาฬเลยครับอันนี้
ตบฉาก อ๋อนี่คือเรียกว่า Fart Cat นี่คือ
แค่นี้ใช่ไหมครับคือตด
ใช่ครับโอ้โหจัดเต็มมากเลยคืออย่างนี้ผมต้องบอกก่อนว่ามันมีฟีเจอร์พิเศษด้วยคุณแก่
ยังไงครับคุณเล่นผมเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ
คือ การใส่เนี่ยเป็นเสมือนว่าเรียกว่าเป็นสูตรอาหารครับถ้าเราใส่ combination นะครับที่มัน โอ้โหเสียงมันดังมากเลยผม
เสียงมัน
ถ้าเราใส่ combination นะครับที่มันต้องการหรือว่าเป็นสูตรพิเศษนะครับมันก็จะมีการตดแบบพิเศษด้วยครับซึ่งแต่ละการผายลมของมันและตดของมันเนี่ยจะมีเสียงไม่เหมือนกันนะฟีเจอร์ของการตดจะไม่เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าคุณใส่เข้าไปเนี่ยมีหนูมีชีสนะครับหัวปลานะครับชีสเบอร์เกอร์นะครับแล้วก็แพนเค้กเนี่ยมันก็จะตดแบบพิเศษออกมาเรียกว่า
ผมลอง อืม
Fart Craft ครับนะครับ
ผมจะไม่ถึงนะผมพยายามอยู่เพราะหนึ่งผมพยายามเล่นให้จบฉากนี้ก่อน มันยากมันยาก
อ๋อไม่ทันนะครับเนี่ยโอ้โหแมวหน้าเบี้ยวเลยนะครับแมวหน้าเบี้ยว
แมวเริ่มโมโห นะครับเอาเป็นว่าใครอยากเล่นก็ไปเล่นแล้วกัน Fart Cat นะครับ
1 เหรียญครับ
อันนี้1 เหรียญเลย
เพราะความน่ารักครับอย่างที่เราเคยบอกครับพอมีเรียกว่าความการดีไซน์หรือว่าดีไซน์ที่มันดูดีนะครับมันก็ต้องมีราคานิดหนึ่ง
อ๋อหนึ่ง อ๋อ ก็ ถ้าเกิดใครได้อยากได้ยินแมวตดก็เอาไปเล่นเลยแล้วกัน
โอ้ใครรักแมวนี่ต้องซื้อเลยครับผมชอบมากเลยดูดีน่าสงสารจังเลย
นะครับ นะครับโอเค นี่ผมซื้อมาได้ไงตั้งเหรียญหนึ่ง
น่ารักนะครับ <laughs> อ่ะต่อไปมาในช่วงแอป
ต่อครับต่อ
V Light สำหรับวันนี้เราจะพาไปดูแอป
ครับผม
To Do อีกแล้วครับ
ครับอ่าฮะ
แต่แอปพลิเคชัน To Do นี้ไม่ใช่ To Do ธรรมดาครับ
ครับ
เพราะว่าแอปพลิเคชันเดี๋ยวผมบอกชื่อก่อนจะได้ไปดาวน์โหลดกันได้ ชื่อว่า Well ครับ Well Well ง่ายๆเลยนะครับ
บ่อน้ำอะนะ
ใช่ครับ Well ที่แปลว่าบ่อน้ำครับ
แล้วบ่อน้ำมัน to do ยังไง
บ่อน้ำมันก็ <laughs> ต้องไปตักน้ำครับ เพราะน้ำเราต้องกินใช้ชีวิตประจำวัน
มันไม่ได้เกี่ยวเลย อ่ะไปเรื่องอะไรเรา
<laughs> คือ To Do เนี่ยไม่ใช่ To Do ธรรมดาครับ
ครับ
เป็น To Do เรียกว่าเป็น Social Network To Do ครับ
ยังไงครับ
เช่นว่าคุณต้องการอยากจะ To Do คือทำอะไรในชีวิตคุณคุณไปใส่เอาไว้ อาจจะมีคนมาเสนอได้ว่าเอ๊ะอยากทำอันนี้ควรจะทำอันนี้ด้วยนะครับเป็น
อ่า
social network นะครับนะ
สมมตินี่คนนี้มีคนสร้างไว้ผมก็ไปดูตรึ้ง
เขาบอกว่า 50 things to do in one year คือ 50 อย่างที่เขาอยากดูทำภายใน 1 ปีนะครับก็จะมีคนมาช่วยเสนอนะเขาจะมี
นะครับ อ่า
list ของเขาเองอยู่แล้ว แล้วก็มีคนมาช่วยเสนอว่าเขาจะคนจะทำอะไรบ้างนะครับ
นะครับตึ้ง
บางคนก็อาจจะบอกว่า list ที่สถานที่ที่เขาจะต้องไปให้ได้ในชีวิตนี้
ผมชอบผมก็ suggest ตึ๊บพิมพ์เข้าไปปั๊บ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 
นะครับ จะพิมพ์อะไรอ่ะนี่คุณต้องทำเรื่องนี้เรื่องนี้แม่คุณพลาดไม่ได้นะครับนะหรือว่าคุณอยากจะให้คนเสนออะไรคุณก็เขียนเข้ามาได้
อืม ใช่ครับหรือ
ยกตัวอย่างไปเที่ยวง่ายๆยังได้เลยนะ สมมติว่าคุณแก่ว่าอยากไปเที่ยวโอซาก้า3 วันนะคนก็อาจจะมา
อืม
list บอกเฮ้ยคุณต้องไปกินร้านนี้ร้านนี้เลย
ใช
ต้องไป่เที่ยวที่นี่ถ่ายรูปมุมนี้ลักษณะนี้นะครับ
ผมว่าไอเดียที่ดีคือว่าเราสามารถสร้างเรียกว่าเป็นแบบว่าเป็น ชุดของสิ่งที่ฉันอยากจะทำแล้วก็แชร์ให้คนลงมาเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยมันคืออะไรแล้วก็แชร์แล้วคนชอบไหมมีคนมาไลค์เท่าไหร่นะครับมีคนคอมเมนต์เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยเราสิ่งที่เราอยากทำแต่เราไม่เคยรู้ว่ามันต้องทำยังไงให้เป็นอย่างนั้นด้วยนะ
ครับผม เราอยากทำอะไรนะครับ ครับ ครับ แล้วบางทีอีกอย่างนึงเนี่ยเราอาจจะไปเห็นสิ่งที่คนอื่นอยากทำแล้วเราเอ๊ะ เราก็อยากทำเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ
เราไม่เคยนึกไม่ฝันเลยว่าจะมีคนอยากทำสิ่งนี้อยู่แล้วเราก็อยากด้วย เราก็สามารถกด relist ได้นะครับ
นี่ ผมชอบนี้
ผมผู้หญิงชอบมากเลย must try food ของกินที่ต้องกินในชีวิตนี้
โอ้โห โอ้เยี่ยมเลยครับ
นะครับโอ้ผมว่า
คนชอบเยอะมากเลยนี่มีพาสต้ามี banana
นะครับ อย่างหนึ่งเลยแอปพลิเคชันนี้สวยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ
อ่ะฮะ
แล้วก็ฟรีด้วยครับที่สำคัญนะครับ
เวล นะครับ
ตัวนี้คือผมว่าเนี่ยแอปพลิเคชันตัวนี้มันจะสร้างแรงจูงใจให้เราอยากออกไปทำอะไรด้วยเวลาเราอ่าน
ใช่
นะเห็นคนนั้นคนนี้ list มาว่าอยากทำอย่างนี้อย่างนี้เราอาจจะโอ้เป็นแรงบันดาลใจที่ดีทำให้เราอยากไปทำมันนะครับ
อืม มีฟังก์ชัน
เหมือนคล้ายๆกึ่งๆอินสตาแกรมก็คือมี
ครับ
user กด follow ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะดูว่าตอนนี้คนทั้งโลกกำลังแชร์อะไรกันอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะ
ครับ ครับผม เป็นไอเดียที่ดีดีมากเลยครับแชร์ to do list นะครับ
เป็น นะครับ
อันนี้ก็ฝากไว้ Well นะครับใครชอบโหลดได้เลยนะครับ
ไปลองโหลดเล่นกันดูนะครับผม
อืม
นะมาตัวถัดไปนี่ผมชอบมากเลย ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปลองแล้วก็มีตัวนี้ครับ
ครับ
เป็นเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันสร้างหน้าเว็บไซต์อย่างง่ายครับ
ครับผม
เว็บไซต์ส่วนตัวนะครับ เป็นหน้าหนึ่งหน้าเท่านั้นเอง
ครับผม
เว็บไซต์ง่ายที่สุดเลยชื่อว่า about.me ครับ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นแอปพลิเคชันชื่อว่า
อืม
about.me แล้วเนี่ยเขายังเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า about.me ด้วยนะครับแปลง่ายๆเลยคือ
อืม
about me คือเกี่ยวกับตัวฉัน
ใช่ครับ
นะครับ ตัวเว็บไซต์หรือตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ย จะให้คุณสร้างเว็บหน้าเว็บง่ายๆนะครับหนึ่งหน้า แล้วก็ list สิ่งที่เกี่ยวกับตัวคุณขึ้นมานะครับ โดยการที่คุณสามารถเลือก background ต่างๆ ที่เขามีอยู่ให้นะครับ เป็นธีมต่างๆนะครับ แล้วคุณสามารถ customize ขนาดฟอนต์ชื่อหน้าเว็บของคุณนะครับ list ของลิงก์ต่างๆ ที่คุณมีอาจจะเป็นหน้า Facebook Twitter นะครับโซเชียลต่างๆนะครับนะ
อืม นี่ผมดูนี้อันนี้ของคุณตุ้ยคุณตุ้ยลุงนะครับพอดีเป็นเพื่อนกัน
หรือ ครับผม ครับ
นะครับเขาก็จะบอกว่าตึ้มคุณตุ้ยนะครับมีอะไรบ้างมี
ก็
social network อะไรบ้างปึ๊บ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 มีข้อมูลต่างๆให้ด้วย
หน้าตาดูง่ายนะครับ สังเกตนะครับว่าเขาจะเล่น
ใช่
background ขนาดเต็มพื้นหลังนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เวลาดูในเว็บไซต์แล้วเนี่ยก็จะเต็มหน้าจอเลยทีเดียวนะ
ใช่
เขาแนะนำว่าคุณอาจจะเนี่ยสังเกตทุกคนเลยจะถ่ายรูปหน้าตัวเองชัดๆเนี่ยใส่ไว้ใน background นะมันเป็นเสมือนนามบัตรอย่างหนึ่งเลยนะครับ
ครับผม
อยู่บนเว็บไซต์
ผมว่ามันเก๋ดีตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเนี่ยนะคุณอยากจะสร้างโปรไฟล์ของคุณเอง
หรือแอปพลิเคชัน
คุณก็ไปสร้าง
ครับ
user มาเช่น ผมมีของผมส่วนตัว about.me/nuttaputch นะครับ
ครับ ครับผม
ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีโปรไฟล์ต่างๆของผมเยอะ
ครับ มีลิงก์ต่างๆเข้าไปนะครับ
นี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่คือโปรไฟล์ของผมนะครับก็
นะ ครับ
ผมจะบอกว่าเอ๊ะผมมีโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรบ้างนะครับผมมีเนี่ย
ครับ
Facebook Twitter ต่างๆปึ๊บ
แล้วก็ ทำงานอะไรถนัดอะไรนะครับ
ใช่นะครับ
ก็จะมีโปรไฟล์ย่อยไว้เพราะฉะนั้นคือ
ถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆคือมันคือ online name card
ใช่ครับ
อย่างดีนะครับ
ใช่ครับ ฟรีครับที่สำคัญ
เวลาคุณเจอใครหน้าคนปุ๊บผมจะดูโปรไฟล์คุณนี่ครับ อ๋อ about.me/nuttaputch ครับ
ครับใช่
จบเลยนะครับ มีทุกอย่าง
ครับผม
ปึ้งนะฮะ
นะ
แอปก็
เรียกว่าตัวแอปพลิเคชันนี่คือออกแบบมาเพื่อรองรับจากบริการจากตัวเว็บไซต์
ใช่ครับใช้งานง่าย
นั่นเองถ้าชอบเนี่ยก็ไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ก่อน
ครับ
แล้วก็โหลดแอปมาใช้ได้เลยนะครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณยังสามารถเรียกว่าไปตามคนอื่นได้ด้วยนะครับดูโปรไฟล์คนอื่นได้ด้วยนะ
อืม
ว่ามีใครอยู่ใกล้เราหรือเปล่าเช็ค user ใกล้ๆกันได้ด้วยนะครับดูว่าเอ๊ะ
นะครับ พอดีไม่มี
ตริง
โปรไฟล์ใครเป็นยังไงนะครับ ใครทำอะไรที่ไหนสนใจอะไรใครก็ไปสามารถตาม save favorite ไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ นะ
อันนี้ก็
เป็นไอเดียดีๆอยากให้ใช้กันนะครับ
ครับผม
โอเคปึ้ง
อยากให้ทุกคนได้มีนะ ผมว่ายุคสมัยนี้
มี มันฟรีอ่ะ
นามบัตรดิจิตอลฟรีด้วยนะครับนะหนึ่งหน้านะครับลองไปดูลองไปโหลดกันดูครับผม
ฟรีอ่ะ ครับผม ครับผม
สำหรับตัวต่อไปเลย
ตัวไปครับเป็นอะไรครับ
โอ้ ถ้าใครยังไม่มีรูปใส่ about.me ก็โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ ไว้ถ่ายรูปใส่ about.me ได้ครับ
ครับผม
<laughs> นะสำหรับแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันถ่ายรูปกึ่งโซเชียลเน็ตเวิร์กชื่อว่า Starmatic ครับ
Starmatic เนี่ยนะครับขอแนะนำด้วยครับ Starmatic เนี่ยก็คือว่าเป็นแอปที่ เขาบอกเป็นคู่แข่งของ Instagram
ใช่ครับ
คือถ้าเกิดว่าใครถามว่า Starmatic เป็นยังไง ผมตอบเลยครับ คือมัน Instagram จะเปลี่ยนชื่อครับ
ครับ คู่แข่งหรือเลียนแบบครับ
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
<laughs> นะครับ interface สวยสวยงามเลยทีเดียวนะครับคล้ายๆ
ครับผม
Instagram นิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือว่าเขามีฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ เป็นฟิล์มชนิดต่างๆนะครับ
อืม
ให้คุณได้เลือกนะครับ จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า มาจากลักษณะ Brownie Camera ครับนะสมัยก่อนเป็นกล้องยุคเก่านะครับนะคุณสามารถถ่ายรูป
ครับผม ผมขอลองนิดหนึ่ง ให้ดูนิดหนึ่งว่าสมมติทำแล้วฟิลเตอร์เป็นยังไงสมมติตัวนี้
ครับ คุณเลือกรูปได้ทั้งกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นลักษณะกรอบ landscape นะครับนะได้ทั้งคู่เลยนะ
ตึง
อันนี้
นะครับสมมติผมดีไซน์ก่อน
ใครเคยใช้ Instagram อยู่เนี่ยเข้าแอปพลิเคชันนี้ได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับเลือกได้ง่ายเลยทีเดียว
ครับผมนี่
ตรงนี้มีฟิล์มนะครับนะฟิล์มเห็นนะเห็นฟิล์มหมุนนะครับฟิล์มหมุนฟิล์มหมุนนะครับเลือกฟิลเตอร์ได้นะครับ
ฟิลเตอร์ ฟริง นะครับผมสมมตินี้แป๊บนะฮะแล้วก็มีทำเบลอปึ๊ก
ครับ
ผมว่าเหมือนแหละ <laughs> มันเหมือนอินสตาแกรมอย่างจริงๆจังๆเลยนะเนี่ย
เหมือนมากเลยครับ ใช่ใช่ครับ <laughs> ลองดูลองดู
นะฮะ ผม save ปุ๊บก็แชร์นะครับก็กดอัปโหลด
นะ interface สวยงามแต่ว่าคือสิ่งที่ไม่เหมือนคือว่าในส่วนของฟิลเตอร์เนี่ยฟิลเตอร์อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของ
นะครับ
option filter นะครับแตกต่างกันไปเนี่ยตรงนี้ส่วนหนึ่งคือผมแอบบอกนิดนึงใครใช้
อืม
Instagram อยู่มันลองใช้ฟิลเตอร์นี้ก็ได้ครับ
ฟิลเตอร์ครับ
ทำฟิลเตอร์ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเซฟรูปนะครับมันลง Camera Roll แล้วไปอัพบน
ไปทำ Instagram
Instagram ได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับส่วน
อ๋อ
<laughs> ตัวนี้ก็มี option การที่จะโพสต์รูปไปบน Facebook แล้วก็ Twitter ด้วยเช่นกันนะครับ
ใช่ครับ นอกจากนั้นมีเรื่องของการที่เรียกว่า
นะ
discover คือว่าการตามหาแท็กต่างๆนะครับมีแท็กอื่นมากมายที่พูดในโซเชียลเน็ตเวิร์กเช่นตอนนี้แท็กเลย
ครับ
iPhone นะครับ
ครับ
ดูว่าตอนนี้มีใครถ่ายรูป
ตอนนี้มาแรงครับ
iPhone บ้าง นะฮะก็ เรียกว่าเป็น ผมว่ามันก็ดีนะ คือถ้าเกิดใครที่ชอบพวกแบบเล่นโซเชียลเยอะๆเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ
ครับ
เช่นแบบว่าเล่น
ครับผม
Instagram แล้วไม่หนุกเลยอะไรเงี้ย
อาจจะเบื่อแล้วอยากได้ทางเลือกที่กว้างขึ้นนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับ
อืม นะฮะ
ครับผมโอเค
สำหรับตัวนี้ฟรีเช่นกัน
ฟรีเช่นกันนะครับ
ครับผม
Starmatic นะฮะ
ครับไปโหลดกันดูนะ
ครับผมตัวถัดไป
สำหรับตัวถัดไปครับตัวนี้ชื่อว่ายาวนิดนึงเดี๋ยวผมต้องอ่านนิดนึง GameTrailers Originals and Review
คือหลายคนงงว่าพวกเราไปหาเกมกันมาเยอะๆมาเล่นรีวิวกันทุกวันได้ยังไงนะครับจริงๆก็บอกว่าอันนี้แอปนี้ช่วยได้เยอะนะฮะ
โอ้โห ครับ ครับผม
คือแอปนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่แบบว่าติดตามเกมนะครับอยากรู้ข่าวเกมเยอะๆนะครับแล้วแบบว่า
ครับผมคอเกม ครับ
โอ้โหจะอ่านที่ไหนนะครับ
noob ทั้งหลายครับ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> หมายถึง
โป
โปรครับต้องเป็นโปรครับเกมนี้เป็นโปรนะครับ
นะฮะ
นะ
ก็
ก็เป็นจริงๆเนี่ยแอปพลิเคชันนี้เขามีเป็นรายการนะครับที่คอยรีวิวเกมนะครับตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้ามาดูรีวิวของเกมต่างๆได้นะครับ
ครับผม
ใช่นะครับ
มีทั้งรีวิวที่เป็นบทความต่างๆนะครับเป็นคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็นอกจากรีวิวที่อัปเดตตลอดเวลาแล้วเนี่ยคุณยังสามารถ search รีวิวเก่าๆได้ด้วย
อืม
นะครับ ใครอาจจะสนใจเกมบางเกมที่ออกมานานแล้วแต่ยังไม่เคยเล่นนะครับเข้าไปดูได้นะตรงนี้ก็จะมีรายการของเขาอยู่นะครับ
อืม นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเป็นคอเกมแล้วแบบว่าอยากจะดูว่าอัปเดตตอนนี้เกมไหน
ครับ
มาเกมไหนเจ๋งนะครับ
ถ้าคุณกลัวไม่รู้ว่าเอ๊ะจะสุ่มได้ไงว่าเกมที่มันโดดเด่นดีเนี่ยมันคุณสามารถเรียงตามดาวได้ด้วยว่าเกมไหนเขาได้ดาวเยอะนะครับก็เรียงแล้วดูเอ๊ะไปลองดูน่าสนใจไหมนะครับเผื่อจะได้ซื้อมาแล้วลองเล่นกันนะครับ
ใช่ครับ มีรีวิวเยอะแยะมากด้วยโอ้โหนี่
มหาศาลครับตัวนี้
รีวิวเกมนะครับว่าเกมคะแนนได้เท่าไหร่นะครับก็
มหาศาลจริงๆ
ถ้าเกิดว่าใครชอบอะไรก็ไปดูกัน
คอเกมไม่ผิดหวังแน่นอนครับตัวนี้
นะครับ
เยอะเยอะเกมเยอะเกินกว่าที่ผมจะสามารถดูและเล่นได้เลยครับ
โอเคเมื่อพูดถึงเกมครับแน่นอนเราจะต้องมีเกมมารีวิวใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เกมครับเกมนี้คือเกม
เกมนี้เทพมากครับกราฟิกนี่ระดับโอ้โห top top เลยนะครับ
จริงอ่ะ
ผมบอกชื่อก่อนเลยเดี๋ยวจะตกใจแค่ชื่อก็ตกใจละ
อ่ะฮะ
Super
ฮะ
Hexagon ครับ
Hexagon Hexagon คือ
Hexagon หกเหลี่ยม
ลูกหกเหลี่ยม เดี๋ยวผมให้ดู
เกมมันกราฟิกสุดยอดมากเลยเพราะมันมีแต่รูปหกเหลี่ยมครับ
เกมนี้กราฟิกสุดยอดจริงๆ แค่เนี้ยนะ
ไม่แค่นี้อ่ะเริ่มสตาร์ทหน่อยครับ start have to start ครับ
นี่เดี๋ยวผมนึง เปิดมาปุ๊บนะเลเวลอันแรกเลยนะ
ครับ
hard ผมนึกว่าเฮ้ยมันมี easy หรือเปล่าผมเล่นผมแรกผมก็เดินหาอันต่อไป harder
harder
อันต่อไป hardest นึกว่าจบ
โอ้โห
มีต่ออีกครับ super super hard เลยผมแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มีง่ายๆเลยเหรอ
โอ้โห มันเป็นการแสดงครับคุณแก่ว่าชีวิตนี้มันไม่ง่ายครับ
วิธีเล่นเนี่ยนะครับก็คือว่าเรา
มันให้อารมณ์เกมย้อนยุคนิดนึงนะ
คือผมบอกจริงผมนั่งเล่นวันนี้ตอนบ่ายนะครับ
มัน hard ใช่ไหมครับ
มันยากจริงๆครับคือให้เห็นภาพก็คือว่าจริงๆเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะครับก็คือว่ามันจะมีลูกหกเหลี่ยมนะครับแล้วมันจะวิ่ง
ครับ
ก็คือจะมีเส้นเนี่ยวิ่งเข้ามาตรงกลางเรื่อยๆ
ครับ
เราบังคับซ้ายขวาเพื่อให้จุดตรงกลางเนี่ยนะครับจุดตรงเนี้ยฮะ
ครับ
มันไม่โดน
ไม่โดน
อย่างเงี้ย
<laughs> ใช่แล้วโดนอย่างเงี้ยเสร็จครับ
ซึ่งผมเคยเล่นมากสุดเนี่ย15วิครับผมสารภาพ
<laughs>
ว่าตอนนี้ผมเล่นได้15วิครับ
อันนี้เป็นสถิติของ DigiLife ครับเพราะผมเล่นไม่ถึงครับ
ใครเล่นได้มากกว่านี้ ใครเล่นได้มากกว่านี้ครับช่วยมาเล่นให้ผมดูหน่อย
<laughs> นะแคปจอส่งกันมาหน่อยนะครับ
เฮ้ยแต่ผมว่าเกมเนี้ยเจ๋งอย่างหนึ่งคือไอเดียเขาง่ายๆไอเดียเขาไม่ยากนะครับแต่ว่าแล้วก็ดนตรีประกอบเนี่ยเป็นดนตรีแบบอิเล็กทรอนิกส์
ครับ มันครับมันครับ
มัน เลยนะครับก็ถ้าใครชอบแนะนำให้โหลดไปเล่นราคานี้ถูกมาก
ครับ1เหรียญครับ
1เหรียญนะครับทั้ง iPhone และ
ครับ
iPad นะครับ
ตอนนี้ลดราคาอยู่ครับเขาบอกว่าเขาลดราคาเปิดตัวนะครับแค่1 เหรียญนะครับแต่เขาไม่บอกว่าราคาเต็มเท่าไหร่นะครับหลายๆที่ให้คะแนนเรตติ้งเยอะทีเดียวจริงๆผมว่านะคุณแก่เกมเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ต้องซับซ้อนเลยนะมันทำง่ายๆแต่มันติดได้นะมันตรงนี้เราพยายามจะเอาชนะมันอ่ะมันไม่มีอะไรเลยมันมีอยู่แค่นี้นะครับนะหลบหลบครับหลบแถบโอ้ไม่รอดครับ
ใช่นะครับ ใช่ ใช่ คือมันยากจริงๆผมขอพักก่อน
หลบแค่แถบเนี่ยนะครับ
หลบแค่แถบๆเนี่ยนะครับนี่คือ Super Hexagon นั่นเองนะครับผม
ครับผม
นี่คือ
ลองไปโหลดดู
App Review ของอาทิตย์นี้นะครับมีแอปมากมายทั้งแบบว่าทั้งมีสาระเยอะๆแล้วก็
สาระก็มีเยอะครับ
ก็มีแหละ <laughs> โอเค
แล้ว สาระและความน่ารักครับ
ใช่ครับผม นี่แล้วก็นี่คือ DigiLife ของอาทิตย์นี้นะครับผมติดตามพวกเราได้นะครับพูดคุยกับพวกเราได้ทาง Twitter นะครับ @digilifetv ครับผม
ไปกดไลค์กันที่ facebook.com/digilifetv ครับ
หรือดูรายการย้อนหลังนะครับที่ www.digilife.tv ครับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาติดตามกันนะครับว่าเราจะเอาเรื่องราวของโลกดิจิตอลอะไรมาฝากกันบ้างพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่มทาง Nation Channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ